สวัสดีค่ะพบกับรายการเอญ่าซียูปัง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  วันนี้นะคะน้องเอญ่ามีของกินมารีวิวอีกแล้วค่ะครั้งนี้ก็เป็นของของหวานเหมือนกันนะคะนี่เลยค่ะ ข้างใน น้องเอญ่าไม่รู้นะคะมันคืออะไรข้างในนะคะ มารุ้นด้วยกันเลยค่ะสามสองหนึ่ง ว้าวสวยจังเลยทุย เฮ้ยทุกคน มันเป็นแบบ เอ้ยสวยมากเลยอะมันเป็นเหมือนลูกบอลที่แบบ อยู่ในอ่า ที่เขาเป็นแบบโรงอะค่ะเออ โรงละครสัตว์อะที่สัตว์มันวิ่ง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 อะ
อ๋อ อ๋อ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรคะลูก
คืออะไรอะ
เจลลี่
อ๋อเจลลี่
แกแล็กซี่
ฮะ
เจลลี่แกแล็กซี่ไหนดูซิคะมีอะไรบ้างคะ
มีดวงดาวเต็มไปหมดเลยค่ะข้างในเป็นสีเหลืองนะคะแถมน่าจะมีไส้แตกด้วยนะคะ ข้างในก็มี เจลลี่กาแล็กซี่เต็มไปหมดเลยค่ะ โอ้เยอะมากเลยน้องเอย่าจะเริ่มจากอ่าสุ่มดีกว่า น้องเอย่าจะเริ่มจากอันนี้ก่อนนะคะ มาแกะกันเลยค่ะ เฮ้เฮ้ ชะชะ
<laughs> ทำไมไม่ดึงอะลูกเอามืออันถ้ามุดหนูจะกัดก็เอาปากกัดอันนึงอันนึงดึงดิ เออ เออ
อ๋อคือมันไม่ใช่แยมทุกคน มันเป็นเนื้อเจลลี่นี่แหละโหเบามากเลยทุกคน ข้างในจะมีไส้หรือเปล่าเนี่ยเบาจังเลย อืมกลิ่นหอมเหมือนสับปะรดนะคะ กินเลยค่ะหนึ่งสองสาม ไม่ไส้อะ ไส้มันน่าจะเป็นอะไร ไส้มันน่าจะเป็นสีแดงแน่ๆเลยค่ะ ลองแกะอีกทีนะคะ อืม อร่อยจริงๆค่ะ
แม่ว่าไส้มันอาจจะไม่มีมันมีแยมติดข้างหน้าแล้วไงคะ อ่ะกัดอีกทีสิคะกัดครึ่งเลยคะ ไม่มีนะคะ ก็ไม่ก็คาดว่าน่าจะเป็นตัวนี้ใช่ไหม
อือฮึ
ตัวนี้นะคะ น่าจะเป็นแบบเหมือนกับเหมือนแยมเขาแต้มไว้แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอเคมากเลยค่ะ อร่อยมากๆเลย มาต่อกันลูกที่สองค่ะ อืม
เอาลายเดียวกัน เมื่อกี้ลายเดียวกันไหมคะ ต้องคนลองคนละลายดูสิคะลูก เมื่อกี้ลายไหนคะ
ดวงดาวค่ะ
เมื่อกี้ดวงดาว อันนี้เป็นอะไรคะ ก็เป็นดวงดาวอีกกี่กี่กี่ <laughs> อ่ะลองดู อ๋อ แต่ละลูกมันจะไม่เหมือนกันนะคะคุณผู้ชม บางอันก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ นี่บางอันก็เป็นอย่างนี้นะคะ เนี่ยก็จะมี ก็จะมีเหมือนคล้ายๆ บางอันก็จะมีแบบเหมือนแยมแต้มๆอยู่อย่างเงี้ยค่ะ นี่อันนี้ก็จะเป็นรูปนี้ไม่เหมือนกันนะคะ
บางอันก็จะเป็นดาวนะคะ
นะคะ เออ อันนี้เหมือนดาวของไอ้ย่าเลยค่ะ
ถึงเวลาที่ทุกคนรอคอยแล้วค่ะ
<laughs> เอามือแงะ ลองมือแงะดูก่อน ระวังฟันหักนะลูก จริงจังมากว่ะ เอา จริงๆเด็กๆ ถ้าเด็กแกะไม่ได้ผู้ปกครองต้องแกะให้นะคะ ความที่เด็กอยากกินนะคะ
ช่วยตัวเองได้ค่ะ ทุกคนออกมาแล้ว บอกแล้วไงว่าช่วยตัวเองได้ โอ้ยน้ำลายยืดเลย เฮ้ยอร่อย ยำอร่อยมากทุกคน
มันเป็นแยมใช่ไหมคะ เหมือนคล้ายๆแยมสตรอเบอรี่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ดูคล้ายๆเยลลี่ลูกตาเหมือนกันนะเนี่ย
ใช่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 หนึ่งสองสาม
อืมมีไหมข้างในมีแยมไหมไม่มีเนาะอันเนี้ย
มือตาลูค่ะ
<laughs> อันเนี้ยให้ให้ไอย่าแบบ เอ่อ บอกสิคะว่าระหว่างเยลลี่แกแล็กซี่เยลลี่ลูกตาเยลลี่ลูกโลกอันไหนเอย่าชอบมากกว่ากัน
เยลลี่ลูกบอลด้วย
ลูกบอลด้วยอ่ะ
ลูกโลกค่ะ
ทำไมคะ
หอมกลิ่นบลูเบอร์รี่อ๋อแล้วก็ลูกตาด้วยค่ะ
ลูกตาเป็น
กลิ่นสตรอเบอรี่ขึ้นมาเลยแบบหืมอร่อยมากค่ะ
ข้างใน
แถมบวกกับความสยองขวัญด้วย เต็มอิ่มค่ะ
ถุงน่ากลัวมากเลยอ่ะกินโลกมาแล้วกินลูกบอลมาแล้วกินลูกตามาแล้วอันนี้มากินกาแล็กซี่เลยนะคะนี่หนูกินพระจันทร์ป่ะคะสีเหลืองๆ
อืม
อันนี้มีขายใน Shopee เหมือนกันนะคะ
ใช่ค่ะ
ลองหาดูนะคะ ราคาไม่ได้แพงมากเท่ากับ ถ้าถ้าเทียบเทียบราคาแพงสุดก็จะเป็นลูกตานะ อาจจะอยากหายากสุดหรืออะไรไม่รู้อะค่ะ ลูกตา
เห็นเขาบอกว่ามันมีในเซเว่นด้วยนะคะ แต่หายากมาก
เยลลี่ลูกตาแพงสุดแล้วก็มาลูกบอล เอ้ยแล้วก็มาลูกโลก ลูกบอลพอกัน กาแล็กซี่ก็น่าจะถูกกว่าเขาอะประมาณนั้นนะคะ
เอญ่าจะพยายามกัดให้เป็นดาวนะคะ
มันจะกัดให้เป็นดาวยังไงคะลูก มันเละไปหมดเลยค่ะ
มองตรงนี้นะคะ เป็นขาดาวนะคะ ตรงนี้แขน นี่หัว
จินตนาการล้ำเลิศ
อร่อยมากค่ะ ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้นะคะ <laughs> อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย เฮ้ เฮ้ ชะ ชะ